สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ ป๊าดโธ่ จากสวนเกษตรเพิ่นมาบัดนี้ เฮาสิมาเบิ่งปศุสัตว์น้อยๆ ย่อมๆ ครับ เสียไปไสเบิดละบุนี่ พุ้นน่ะ อยู่ทางใน มันบ่ดุดออกมันบ่พ่อ
บ่ทันจัก
โอ้
เขาว่าบ่ดุดเด้ เขาว่ามันสูดเหล็กมันก็ถอย
บ่
อันนั้นหนูยังออกมาได้
ใส่ไฟฟ้าอยู่บ่ โอ้ พุ้นน่ะ
แล้วอยู่ไหน
โอ้ พี่น้องครับ พุ้นน่ะ อยากขึ้นวันวัน ป๊าดโธ่ มากลมอุดรูดอีหลีดีแท้ สายพันธุ์อีหยังนี่พ่อ
มีพันธุ์ผสมเลย
พันธุ์ผสมหมูป่า ผสมหมูหยัง
กับหมูป่า
โอ้ หมูกระโดนผสมหมูป่า โอ้
มันมีลูกผสมหมูป่าอยู่ ครับ ประมาณ 10 กว่าโต แล้วก็หมูกระโดน
อันนี้จักอายุเท่าไหร่ล่ะนี่ครับนี่ โตซ้ำนี่
เพิ่นว่าจักเดือนละ
พอเดือนไป เดือนละละเนาะ
เดือนกว่าแล้วมั้ง
เดือนกว่าแล้วเนาะ โอ้
เพิ่นว่าอีกประมาณเดือนกว่าขายได้
ครับ โอ้ เขาจะเอาไปหมุนนั่นบ่นี่
แม่น
ไปเฮ็ดหมูหันนั่นบ่ แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ มึงเนี่ยพี่น้องครับ ป๊าด ตื่นคนบ่ล่ะบัดนี้ คือสิบ่
ตื่นบ้านใหม่ที่น่ะ
อันนี้ฮักเอามาบ่นี่ มื้อนี่บ่ครับนี่
เอามามื้อเช้านี่ เขาเอามาส่งเมื่อกี้
ทั้งเบิดเลยนี่
แม่น
โอ้ ผมก็นึกว่าเราเลี้ยงหลายมื้อแล้วแหม ว้า ทั้งเบิดจักตัวนี่ครับนี่ แต่อยู่นี่
29
29 ตัว เพิ่นสั่งมาจักตัวครับบัดนี้
เพิ่นสั่ง 30 แล้ว
30 ได้ 29 เหลืออีกตัวหนึ่ง นั่นครับ มีตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไปเด้อ ฟาร์มเพิ่นอยู่ไสครับนี่ ฟาร์มอยู่บ้านแถวเฮานี่บ่
อยู่พิบูลบ่
พิบูลมังสาหาร
สวัสดีครับ
ครับผม โอ้ย มาเบิ่งหมูครับ พระเอกวัดศิวดล พระเอกวัดนี่ก็สิเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ
หมูอยู่ไหน
อ้วนพุ่นพุ่นพุ่น
ฮัลโหล
อันนี้มัมต้นนี่ เบิ่งแนว
หมูกี่บ่
เบิ่งแนวนี่ นี่แม่
มันกัดหน่วยยาง
หมูอัน
เป็นตาอยากหัวฮะ
หมูแคะบ่ครับ หรือหมูบ่แคะ
หมูอันกระโดน หมูกี่ ผสมหมูป่า
หมูกี่คือยังไง
หมูกี่
จะมีคู่ไง
หมูป่าก็มี 10 กว่าตัว
โอ้
มันพื้นที่เนาะ
มันเด้ พื้นที่เพิ่นมันหลายเด้ ให้เฮ็ดได้แล้ว พุ่นน่ะ ไฟไหม้ป่าพุ่นน่ะ โอเค โอเค พุ่นเขาเจ้าย่างลงไปพุ่นละพุ่น พุ่น
ไป เราไปกันเถอะ
ไป ไปย่างก่อน เดี๋ยวก็ย่างนำก้นไป เดี๋ยวถ่ายใกล้สิแล้วแล้วนะ เดี๋ยวตามไปครับ เดี๋ยวตามไป ป๊าดโธ่ พี่น้องครับ อันนี้ก็คือ ในภาคปศุสัตว์เนาะ ในภาคปศุสัตว์ครับ การเฮ็ดคอกของเพิ่นนี่ก็สิเฮ็ดแบบนี้เลยนะครับเด้อ อันนี้เป็นหม่องอยู่โรงนอนเนาะครับเนาะ เอิ้นว่าโรงนอนซะนะครับ ในพื้นที่ป่ายางนะครับพี่น้องครับ ในพื้นที่ป่ายางพาราเนาะ จักเท่าใดไร่ผมบ่จักเด้อหม่องนี้ อันนี้เป็นหลังบ้านเพิ่นนะครับ นี่หลังบ้านเพิ่น อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังนอนี่ครับนี่ เพิ่นเฮ็ดหยังบุนี่ครับนี่ อันนี้โรงคล้ายๆ โรงเกษตรของเพิ่นอันใดอันหนึ่งสักอย่างเนาะครับเนาะ พี่น้องครับ เป็นตาสะออนหมูลูกหมูให้หม่องนี้ มาสิให้เบิ่งเด้อ พากันนอนเล่นนอนหยังเด้ คุ้ยเคียนะครับ มันเห็นหม่องใหม่ เพิ่นก็สิตื่นเต้นเฮือนใหม่ตั๊ว พุ้นนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ เป็นตาสะออนของเราอยู่เด้อครับเด้อ 29 ตัวพะนะวะ อันนี้สิเป็นคอกไก่เก่า คอกไก่เก่า พุ้นนะ เข้าท่าของเราอยู่ครับ อันนี้ก็คือสำหรับผู้ใดเนาะ สนใจเกษตรกรที่เบิ่งคลิปฮอดดี้ ทวีศักดิ์เนาะครับเนาะ ฮอดบ่มีความรู้เลยเด้อครับเด้อ เรื่องกับเกี่ยวกับหมูนี่ครับ หมูป่าหมูหยังจั่งซี้ บ่มีความรู้เลย บ่ฮู้เลยครับ จักอันเพิ่นเลี้ยงจั่งใดแนวใด อันนี้บ่ฮู้จักเลย เฮาบ่ฮู้เลย พิกัดสวนอยู่นี่ อยู่สวนยายไลนี่แหละครับ สวนในการใช้ โอ้ มันมีตัวใหญ่ตัวน้อยนี่ครับ ตัวดำๆ นี่ใหญ่กว่าหมู่ดอก พุ่นมีทั้งลายทั้งด่างเลยครับเด้อ หลากหลายสีกันเลย ไปเฮ็ดเข้าท่าอยู่เด้อครับพี่น้องครับ โรงนอนหม่องนี้เฮ็ดไว้คือ เว้าง่ายซะหมาเข้าบ่ได้ เพราะว่าหมามันก็สิไปกัดเนาะ หมาเข้าได้หมาก็สิกัดหมู เลยเฮ็ดอ้อมไว้อย่างดีนะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับพี่น้องครับ โอ้ย พุ่นนะ ถ่ายเบิ่งแล้วเด้อ โอ้ ถ่ายบ่ได้ดอก มันอันนี้โพดนะครับ เพิ่นเฮ็ดล้อมตาข่ายไว้ อันนี้เป็นโรงแล่นเล่นเด้อครับเด้อ หม่องนี้ คันออกมาก็สิมาแล่นเล่นนำหมู่นี่ล่ะ มันบ่ทันได้กล้าดอกครับ ตอนนี้มันยังบ่ทันได้ลึง นี่ พากันดุดเล่นจั่งซี้ล่ะ พื้นที่นะ เฮ็ดดีนะครับ ถือว่าเราเฮ็ดดีอยู่ โอ้ย เข้าท่า เข้าท่า เป็นหมูกี้ผสม พันธุ์ผสมว่าซั่นว่าครับ เป็นพันธุ์ผสมหมูป่า หมูกี้นี่ผมเห็นตามที่เห็นทั้งดำ ตัวดำล้วนก็มี ลายก็มีนะครับ เป็นด่างแบบขาวดำ ขาวชมพู มนๆ ก็มีนะครับเนาะ มันมีหลายสีอีหลี แล้วก็ตัวลายๆ คือหมูป่า เป็นป่าพันธุ์แท้ก็มีเนาะ มีอยู่หลายแบบ ส่วนคอกนะครับเนาะ ในส่วนคอกเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแบบนี้นะครับเนาะ เฮ็ดเป็นแบบนี้ไว้ อ้อมไว้ให้พื้นที่ อยู่ในพื้นที่ในจุดนี้นะครับผม ออกไปไสบ่ได้นี่ อยู่ในพื้นที่อาณาบริเวณป่ายางหลังบ้านเนาะ ถือว่าเข้าท่านะครับพี่น้องครับ พู้น พู้นนะ พากันไปชมสวนทุเรียนพู้นนะครับ อยู่ไกลๆ พู้นนะ อยู่ไกลเติบเด้อครับเด้อ สวนทุเรียนลาว พู้น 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 เห็นอยู่ไกลๆ พู้นนะ ถนนไปขาวๆ พู้นนะครับ ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็สิย่างไปสวนทุเรียนพู้นล่ะครับ บัดทีนี้ พาเบิ่งพาชมบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ พู้นนะ ตาลาวก็หยอด หยอดอีหยังนอ ตาหยอดอีหยังนั่นครับ
หยอดยางครับ
โอ้ บ่เคยมีอันป่ายาง บ่ฮู้จักเด้ บัดนี้เฮ็ดหยัง โอ้ โอ้ นี่บ่ครับ เฮ็ดจั่งซี้บ่ เฮ็ดให้มันเป็นหยังนี่ครับ
ให้มันแข็งครับ
โอ้ โอ้ ผมบ่จักเลยครับ ยางหยอดจั่งซี้ล่ะติ เป็นน้ำมันติครับ
นี่ตัวนี้มันเป็นน้ำกรด
โอ้ น้ำกรด
เออ น้ำกรด
โอ้ ยางหยอดจั่งซี้ล่ะติ ทีละปุก ทีละปุกติ โอ้ บัดนี้มันก็สิแข็งติบัดเนี่ย
แม่น
โอ้ สร้างมาแท้ครับ ผมก็บ่จักเด้อครับพี่น้อง บ่ฮู้ บ่มีป่ายางเด้ อยู่แถวกาฬสินธุ์ก็บ่มี มีดอกป่ายางหั่น ป่ายางเขาเจ้า พุ้นนะ มันคอกหมูลาว บ่แม่นแคบๆ ได้การเลย ถือว่าพื้นที่ดีนะครับ พื้นที่ดี พื้นที่ดีมากๆ เหมาะสำหรับทำเกษตร บ่ว่าสิเป็นเกษตรผสมผสานเนาะครับเนาะ เลี้ยงปศุสัตว์ หรือว่าสิเฮ็ดประมงก็ได้นะครับเนี่ย พื้นที่ข้างล่าง ไอ้กานต์ชัยลาวว่า น้ำมาฮอดนะครับ น้ำของชลประทานมาฮอดพร้อม เนี่ย ครับ มี อาจสิเฮ็ดครับ อาจสิเฮ็ด ฟังจากลาวเว้าแล้วนะครับ พื้นที่ลาวมันได้เนาะครับ เอา คลิปนี้ฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งคอกหมู พามาเบิ่งพื้นที่อาณาบริเวณโดยรอบ บัดนี้เฮาสิไปพ้อกันพุ้นนะครับ หม่องเพิ่นลงปลา ไป พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ